สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้า เป็นการนำเลขดับ ท่านละ สี่สิบ ชุด ระหว่างผมติ๊กฮีโร่กับอาจารย์ยอดธงนะ พิจารณาดูได้ตามภาพนะ ควรแคปหน้าจอเอาไว้เผื่อไปใช้ประโยชน์ไปคัดกรองกับเลขในโซเชียลที่เลขที่ไหนดังมาก็ควรจะจะดูว่ามันมีเปอร์เซ็นต์มากน้อย เพียงใดนะเอาตัวตัวเลขเหล่านี้ไปคัดกรองดูนะครับเผื่อจะได้เลข สามตัว ที่เด่นชัดแล้วก็น้อยชุด ก็อาจเป็นไปได้นะ ระหว่างติ๊กฮีโร่ก็คือผมทั้งหมดจำนวนสี่สิบชุดนะฮะ คัดเลขดับมาสามตัวนี่หกประตูครับผมหกประตูกันเลยเพื่อจะให้ตัดกันแบบให้ขาดไปเลยจะได้เหลือชุดน้อยๆนะ ส่วนจะผ่านไม่ผ่านก็พิจารณาดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัว ตัวสีน้ำเงินด้านนี้ก็คือยอดธงสี่สิบชุดเช่นกัน บางท่านก็อาจจะบอกทำไมมันซ้ำกันก็มีโอกาสซ้ำกันได้นะฮะเพราะว่าคนละคนคิดกันไปนะฮะเลขมันอาจจะมาตรงมาซ้ำกันถ้าซ้ำก็จะมีสองขีดนะจะขีดให้ดูนะว่าระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินถ้าสองขีดนี่หมายความว่าดับชนกันนะฮะระหว่างอาจารย์ยอดธงและผม นะผมก็สรุปมาตามนี้แคปหน้าจอสี่สิบ สี่สิบชุด เอาไว้ได้เลยนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในการคัดกรองตัวเลขนะครับให้น้อยลงไปนะรวมทั้งในหนังสือนิตยสารฮีโร่ ด้วยนะ ที่ที่คำนวณไปล่วงหน้าแล้วเอาตัวนี้เป็นการคำนวณสดก็ไปตัดก็จะเหลือน้อยชุดลงไปตัวไหนมันไม่ไม่ถูกตัดนะก็เป็นตัวเด่นสุดนะ พิจารณาไว้เลยถ้าเกิดว่าเราไปคัดไว้ให้มากๆแล้วก็เกิดเลขมันเข้าเลขก็จะอั้นนะครับอันนี้ก็ท่านให้พิจารณา ตัดด้วยตัวเองนะครับ เอาหน้าแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะ ส่วนต่อไปหน้าต่อไปนี้ก็คือการคัดมาแล้วนะฮะคัดมาแล้ว ฮะก็แคปหน้าจอมาแล้วคัดมาแล้วตัว ระบายสีนะสีส้มนี่ก็คือตัวที่ไม่ถูกตัด ก็คือตัวเด่นนั่นเอง ส่วนตัวที่มีสองขีดในระหว่างอาจารย์ยอดธงกับผมเนี่ยถ้าสองขีดหมายความว่าดับชนกันนะฮะ ก็มีสองขีด แล้วก็ไอตัวที่ระบายสีไว้นี้นะครับก็แคปหน้าจอไว้ดูเผื่อท่านได้เลขเด็ดสามตัว จากที่ไหนมาก็มาดูที่ถ้าไม่ชนนี่ก็ ก็ถือว่าเป็นตัวเด่นนะตัวน่าสนใจนะหากถ้าหากมาชนกันสองขีดแล้วโอกาสที่จะมาก็ค่อนยากนิดนึง เพราะว่าเราคัดมาแล้วว่าสถิตินั้นดีที่สุด นะเป็นเลขดับที่ดีนะ ก็เพราะฉะนั้นก็อาจจะมาล่าช้านิดนึงก็พยายามทำงานตั้งแต่ต้นงวดจนถึงปลายงวด วันที่สามสิบก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วตัดออกมานะฮะ ก็ ก็ดูตามฮะ ไปเลขสีสีส้มนะสีส้มนะครับ งวดนี้ก็จะให้ พิจารณาดูไว้แค่นี้ก่อนแต่งวดหน้านี่ก็จะมีการสรุปของแต่ละท่านนะผมอาจจะสรุปสักงวดหนึ่ง อาจารย์ยอดธงก็สรุปสรุปงวดหนึ่งหมายความว่าสรุปกันคนละงวด ว่ามีเลขเด่นตัวไหนก็ดึงออกมาสมมติเลขแปดเด่นเลขเก้าเด่นอย่างเงี้ย สำหรับงวดนี้นะฮะ เลขแปดเลขเก้าเด่นอย่างเงี้ยเราก็ดึงเลขแปดออกมาเลขเก้าออกมามีตัวไหนบ้าง นะ มีกี่ตัว ก็จะได้รับพิจารณาตัวนั้นฮะท่านมีเลขเด่นตัวไหนก็มาจับ มาจับดึงนั้นจาก ในช่องสีส้มนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวเด่นที่ไม่การที่ไม่มี ชุดใดดับได้นะฮะตัวเด่นนะครับผมก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ อ่า ก็ติดก็กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกรุณากดติดตามมาไว้ด้วยจะเป็นประโยชน์ กับตัวท่านนะและไม่พลาดโอกาสในการที่ผมนำเสนอนำเสนอทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผม